ช่วง Social Talk ค่ะ คุณผู้ชมคะก่อนหน้านี้ดิฉันเดินทางไปที่จังหวัดตรัง คุยกับอดีตนักกีฬาฟุตบอลคนหนึ่งค่ะ ชีวิตของเขาพลิกผันประสบอุบัติเหตุจนตาบอดทั้งสองข้าง แต่ว่าอาชีพที่เขาเลือกทำหลังจากที่มองไม่เห็น คือการเป็นโค้ชฟุตบอลค่ะ บางคนอาจจะนึกไม่ออกนะคะว่าจะทำหน้าที่โค้ชทั้งที่ตามองไม่เห็นได้ยังไง เขามีพ่อและแม่เป็นดวงตาให้ และยังพบข้อดีบางอย่างจากการที่มองไม่เห็นด้วยค่ะ โค้ชบอยคะก่อนหน้านี้เราเป็นนักฟุตบอลคนหนึ่งแหละเป็นนักฟุตบอลของจังหวัดตรังเล่นในตำแหน่งอะไรคะ
อ่ากลางและแบ็กซ้ายครับกลางและก็แบ็กซ้ายนะครับแล้วก็
อืมค่ะ ตอนนั้นถือว่าอยู่ในระดับไหนคะไปเล่นแบบแมตช์ใหญ่ๆของจังหวัด
ก็จะเป็นตัวแทนจังหวัดบ้างแล้วก็เป็นตัวแทนของสถาบันพละศึกษาตรังนะครับตัวแทนภาคก็เคยไปมาแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะมีความรักในกีฬาฟุตบอลมากน้อยขนาดไหนคะ
ไม่ใช่เฉพาะผมทั้งครอบครัวแล้วก็ตั้งแต่ผมยังเล็กอยู่เลย
ค่ะ
ตั้งแต่ผมยังเล็กก็จะตามพ่อพ่อเป็นนักฟุตบอลมาก่อนนะครับพ่อเคยติดสโมสรของราชนาวีมาอะไรมาเคยตามตั้งแต่เล็กๆแม่ก็พาไปข้างสนามไปนั่งดูจนชอบกีฬา
ค่ะ
เมื่อโตขึ้นมาก็เล่นฟุตบอลมาครับพอ
คือคลุกคลีอยู่ในวงการฟุตบอล
คลุกคลีมาในวงการนี้มาตลอดครับ
ค่ะตั้งแต่จำความได้นี่เล่นฟุตบอลมาตลอด
ตลอดจำความได้มาใช่ คลานอยู่ข้างสนามพ่อแข่งแม่อุ้มติดตามตลอดครับ
ค่ะ มีทีมด้วย
ใช่
ของครอบครัว
ใช่ครับ
ค่ะ
กิมเชียงครับ
ค่ะอุบัติเหตุเนี่ยไปกระทบกระเทือนตรงส่วนไหนคะ
ใช่ครับ เส้นประสาทตาครับเส้นประสาทตา
ค่ะ
จะโดนกระดูกที่หักที่หน้าครับไปเป็นมันทับจนขาดใจที่ยังรักในกีฬาฟุตบอลใจที่ยังชอบในกีฬาด้านฟุตบอลอยู่ มันตัดไม่ได้ครับ
ค่ะ
มันตัดไม่ได้เลยพอมีทัวร์นาเมนต์ขึ้นมามีรายการขึ้นมาก็คุยกับพ่อ
คงไม่ง่ายนักกับการที่เรามองไม่เห็นแต่ว่าต้องมาทำหน้าที่เป็นโค้ชคือเราจะต้องวิเคราะห์เกมการเล่นถูกต้องไหมคะทำไมตอนนั้นถึงไม่คิดว่าเราจะไปเลือกในอาชีพอื่นๆที่คนตาบอดไปทำกัน
มันติดอยู่ในสายเลือดแล้วครับมันเป็นอะไรที่ฝังอยู่ในใจเสมอเรื่องกีฬานะครับมันเป็น
ค่ะ
ด้วยหัวใจที่รักด้านกีฬานักฟุตบอลก็แต่ละคนก็ให้กำลังใจไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมทีมด้วยกันนักฟุตบอลที่เล่นด้วยกันมาก่อน
ค่ะ
ตกลงด้วยเสียง ผ่านด้วยเสียง แต่พ่อจะคอยสื่อให้ตลอดเลยเกมเป็นยังไงเขาก็จะคอย แบบว่าพ่อสื่อให้แล้วก็จะ สื่อผ่านพ่อมา
เราทำงานยังไงคะกับหน้าที่ความเป็นโค้ชเนี่ยเมื่อเรามองไม่เห็น
อื ม อันดับแรกคือทีมเวิร์กในครอบครัวนะครับ
ค่ะ
ยกตัวอย่างทัวร์นาเมนต์แข่งทัวร์นาเมนต์หนึ่ง พ่อจะอยู่เคเทคนิค แม่จะเป็นตัวประกบนั่งข้างผมจะเป็นคล้ายๆว่าผู้บรรยาย ผู้บรรยายเกมตลอดว่าบอลอยู่ตรงไหนเป็นยังไงพ่อจะเป็นคนเดินมาบอกว่าตอนนี้เกมเราเริ่มได้เปรียบหรือเสียเปรียบหรือยังไง
คือคุณแม่เนี่ยคล้ายๆกับว่าจะเป็นคนเก็บบรรยากาศที่เกิดขึ้นมีความเคลื่อนไหวอะไรยังไงเนี่ยจะคอยบอกเราตลอดเวลา
อ่าใช่ใช่ครับใช่ใช่ใช่
แต่ว่าคุณพ่อเนี่ยจะไปทำหน้าที่เก็บรายละเอียดทั้งหมด มาบอกเราอีกทีนึง
อืมใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ ซึ่งเราก็จะนั่งอยู่ข้างสนามเวลามีแมตช์การแข่งขัน
อ่าใช่ครับ
สมมุติว่าฝ่ายเราเป็นฝ่ายรับ
ค่ะ
อ่าเราจะบอกว่าเออตอนนี้บอลรับอยู่นะ จะทำยังไงตอนนี้พ่อให้เขาริมเส้นนะขึ้นไปนะเขาบอกเออไม่ได้ไม่ได้แล้วเขาหลังจากนั้นเขาบอกไม่ได้ริมเส้นห้ามเติมเขาจะเป็นคนไปพูด
ค่ะ
สั่งเราว่าพ่ออย่าเติมนะริมเส้นพ่อก็ดูลักษณะแล้วคือ เขาคู่ต่อสู้เขาขึ้นฝั่งโน้นเราอย่าไปเติมเขาอะไรผมกับเขาจะปรึกษาเดินกลับมาปรึกษาเขาอยู่เรื่อย
อีกอย่างหนึ่งคือ หูในการฟัง
ค่ะ
ฟังคู่ต่อสู้โค้ชฝั่งตรงข้ามสั่งยังไงเราจะได้แก้เรายกตัวอย่างของเขาวางบอลของเขาจะเล่นบอลยาวมีรูปร่างที่สูง แต่ของเรามีรูปร่างที่เล็กกว่าแต่ของเรามีรูปร่างที่เพรียว แล้วก็เร็วกว่า
ค่ะ
เราเปลี่ยนจากเราวางถ้าเราวางบอลเราสู้เขาไม่ได้
แสดงว่าโค้ชโค้ชบอยเนี่ยจะต้องจำ
เราต้องมาเคาะบอลอย่างเงี้ย
character ต่างๆของนักฟุตบอลทีมเราและทีมฝั่งตรงข้ามได้ด้วย
ฝั่งตรงข้ามต้องฟังจากพ่อครับยกเว้นคนที่ผมรู้จักเท่านั้นแต่ฝั่งเราผมสามารถรู้จักได้หมดผมก็จะไปคุยนักบอลรายบุคคล
ค่ะ อืมค่ะ
จะเรียกนักบอลมารายบุคคลมาคุยว่าเออเราควรทำอย่างนี้นะแต่นักบอลเขาก็รับฟังดีประสบการณ์ครับ
ค่ะ
ประสบการณ์ที่ผมเคยได้เล่นมาเราจะรู้ว่าเมื่อเจอบอลวางเราควรทำยังไงเมื่อเราเสียเปรียบลักษณะนี้เราควรเอาตรงไหนไปได้เปรียบเขา
โค้ชคะมีอุปสรรคอะไรบ้าง เมื่อเรามองไม่เห็น เวลาต้องมาทำหน้าที่เป็นโค้ช
โอ้โห หนึ่งเลยครับมันไม่ได้ดั่งใจนะครับบางทีเราฟังอย่างเดียวสิ่งที่ฟังอาจจะไม่เหมือนสิ่งที่ตาเขาเห็นก็ได้
ฟุตบอลเนี่ยค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผมอาจจะฟังอีกแบบหนึ่ง แต่เขาเล่นอีกแบบหนึ่ง ความคิดอาจจะไม่ตรงกันนะครับทั้งที่เขาบอกว่าเออนี่เขามองเห็นอยู่แต่ผมได้ฟังโค้ชฝั่งนู้นมา
อืม
อ่าผมอาจจะรู้ช็อตต่อไปที่เขายังไม่รู้มาก่อน
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วความที่ว่าไม่ได้ดั่งใจมั่งอึดอัดด้วย
อ๋อ
ความกลัวเอยอุปสรรคเอยนี่เราสร้างมาเองครับถ้าเราไม่ทนอยู่กับวันนี้ให้ได้ต่อไปเราจะทนอยู่ไม่ได้แหละครับผมต้องผมต้องรับให้รับตัวเองให้ได้ว่าหนึ่งเราพิการด้านสายตานะ
ค่ะ
อย่าเอาอารมณ์มาเป็นหลักต้องใช้เหตุผล
อืม
ต้องยอมรับในสิ่งที่เขาพูดมาให้ได้
ค่ะ
ต้องใช้อารมณ์ให้น้อยลง ลดอารมณ์ให้น้อยลงเพิ่มสติขึ้น จะดูได้ครับ
โค้ชคะมีข้อดีบ้างไหม เมื่อเราตาบอดแล้วมาเป็นโค้ชเนี่ย มองว่าเอ๊ะด้านดีเนี่ยมันพอจะมีอยู่ไหมคะ
มีครับความเงียบเลยครับทำให้เรามีสติครับทำให้เรา ได้นึกคิดนะครับถ้าเกิดเรามัวแต่ฉุนเฉียวอารมณ์ร้อนมันก็วนเวียนอยู่ในนั้นเลยครับไม่ไปไหน
เหมือนกับเราจะไม่เห็นอะไรที่มาทำให้เราแบบวอกแวกหรือว่าพาให้เราเสียส่มาธิ
ใช่ ครับ ใช ครับ มืดแต่ตาถ้าใจเราไม่มืดมันก็ไปได้ครับ
ทำไมถึงคิดว่าอยากจะทำงานอยากจะหาความรู้เพิ่มเติมหารายได้ให้ตัวเอง
ถ้าเกิดเรา ได้แค่นั่งรออยู่ในแต่ละวัน
ทำอย่างนั้นก็ได้ถูกไหม
ก็ได้ใช่ก็ได้ครับแต่ว่าแต่ถามว่าทำไมถึงผมถึงเลือกเลือกที่จะมาดิ้นรนเพราะว่าหนึ่งเลย
ค่ะ
วันใด วันใดวันหนึ่งที่มันจะถึงขึ้นมา อาจจะสิ้นบุญพ่อแม่ไปผมอาจจะอยู่คนเดียวขึ้นมาไม่มีเขาผมอยู่ไม่ได้
ค่ะ พ่อแม่ก็ห่วงเนาะ
เขาก็ต้องห่วงแต่
ค่ะตัวเราเองก็ไม่รู้จะอยู่ยังไงถ้าไม่ฝึกซะก่อนนะคะ
ครับใช่ใช่แต่ว่า ถ้านับปัจจุบันนี้ถามว่า ถ้าไม่มีพ่อแม่อยู่ได้ไหมอยู่ได้แต่ไม่ดีไม่สมบูรณ์เพราะว่าหนึ่งจะไม่มีคนคอยมาเป็นตาให้แต่ต้องอยู่ให้ได้เพื่อไม่ต้องให้เขาคอยห่วงหน้าห่วงหลังอยู่นะครับต้องอยู่ให้ได้ใช้ชีวิตปัจจุบันให้ได้คือความเคยชินนะครับเหมือนที่พูดว่าทำกับข้าวผมก็สามารถทำได้แต่ถามว่าเหมือนเจียวไข่
ค่ะ อืม ค่ะ
จะให้สุกร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นไปไม่ได้
เจียวไข่ได้ด้วยเหรอคะ
ผมทำเองได้
แล้วยังไงคะจุดจุดเตาต้องมันก็ต้องอยู่กับไฟอยู่กับอะไรเหมือนกัน
เจียวไข่ก็จุดแก๊สจุด แก๊ส ก็ใช่ครับก็การเบาแก๊สก็ไม่ได้ยากอะไรใส่น้ำมันแต่มันเราจะกะน้ำมันให้เป๊ะๆมันก็อาจจะน้ำมันน้อยหรืออาจจะน้ำมันเยอะเกินไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อาจจะไม่หรืออาจจะไม่สุกก็มีเรา อย่าไปเรียกร้องอะไรจากคนอื่นก่อนนะครับคือ
ค่ะ
เรานั่งท้ออยู่นั่งทนทุกข์อยู่ว่าทำไมไม่มีใครหยิบยื่นกำลังใจมาให้เราทำไมไม่มีใครหยิบอะไรมาให้เราจริงๆไม่ใช่นะครับสังคมพร้อมจะยอมรับเราอยู่แล้วแต่เราต้องยอมรับตัวเองด้วยไม่ใช่ว่าเราต้องตั้งคำถามกับตัวเองว่าทำไมเราถึงพิการทำไมไม่ใช่ทำไมไม่ใช่คนอื่นทำไมต้องเป็นเราถ้าเรามัวตั้งคำถามอยู่มันก็เปล่าประโยชน์แหละครับกำลังใจที่เขาให้มาถ้าเราไม่รับมันก็เท่ากับศูนย์